ข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นซาวมาเด้อพี่น้องครับผมข้าวปุ้นซาว คืออยากกินขนมจีน ปุ้นซาวน้ำปลาร้า มาเข้าไป โอ้โห ใส่ไปเบิดเลย มาครับพี่น้อง ผักนี่ ลวก ครับ มาครับ อืม คืออยากกิน แซ่บ หอม โหระพาก็หอม แก้มเข้ากัน ไม่กินโดน ผักลวก นั่นก็แซ่บเบิ้ลละ ยำแซ่บ อืม ว่าพี่เกือบลงคอ แซ่บพี่น้อง เผ็ด อืม อืม นัวหอม นัวหอมมาก ถาดบางไงผมกินเบิดนะพี่น้องมันแซ่บ อืม อืม พริกข้าคอ อืม ครับ <laughs> คลิปนี้บ่เว้าหลายกินอย่างเดียวพี่น้อง โอ้แซ่บ ข้าวปุ้นซาวนี่ มันแซ่บมันขึ้นอยู่กับน้ำเลยพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าคันผู้ใดเฮ็ดหอมหอมนี่ได้ก็คือนี่แซ่บแนวนี้เลย มีความหอม หนาเขาสิต้มต้มน้ำปลาร้าเป็นหม้อแล้วก็ ต้มใส่กะปิด้วยนะครับมันจะหอมที่ที่เคยเห็นสูตรนะ ถ้าจะต้มใส่กะปิด้วยมันจะได้หอมหอมแซ่บ น้ำปลาร้าครับ ปลาแดกตวง ปลาแดกตวงบ้านเฮาคิดว่า คือมาต้มเอง โอ้มีแห้ง เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์เด้อครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ